ทะแล
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
นด์ สวัสดี จ้า วันนี้แม่พาเด็กๆมาเที่ยวลำตะคอง วันนี้เป็นวันศุกร์ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวมาดูซิเขาว่าน้ำในเขื่อนมันเยอะ เรามาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนครราชสีมา ใช่ไหมเด็กๆบ๊ายบายหน่อย <laughs> เที่ยวก่อนเปิดเทอมเนาะเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วก็ไม่ได้มีเวลามากิจกรรมเยอะ โน่นดู โอ้ วิวดี อุ้ยดูน้ำดิ ดูน้ำเขื่อนดู
ดูตรงนี้ดีกว่า
น้ำล้นมาก
จะล้นแล้วเนี่ย
อันนี้มันเป็นขอบ เขื่อน
ไม่เห็นตัวหนังสือเลย
โน่น เขื่อนลำตะคอง ตอนนี้น้ำเยอะมากนี่อันนี้ ขอบขอบ ลงมาเดินขนาดลงมาเดินอย่างนี้นะน้ำมาสุดขอบนี่แล้วนี่ มันเป็นขอบเขื่อนว้าว โอ้ยเยอะเยอะ อุ้ย น้ำเยอะ เยอะมาก ดูสิเนี่ย อีกนิดนึงก็จะขึ้นมาบนนี้แล้วเนี่ย น้ำเยอะจัง เขื่อนลำตะคอง อากาศดีนะเนี่ยกี่องศาอากาศเย็นๆน่าจะสักประมาณ ยี่สิบหก องศา ได้ยี่สิบหกองศา เรามาแวะดูน้ำกันแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน แวะดูน้ำ น้ำล้น โอ้ยเด็ดหนุ่มรอๆน้ำเยอะมาก ดูสิเนี่ย โอ้ มีคนมามีคนมาดูเหมือนกัน ป๋าดูเขามาจอดดูน้ำเหมือนเรา น้ำล้นอะเนาะ ก็ดูไว้มันก็ไม่ได้ล้นกันบ่อยๆ
ถึงขอบเลยอ่ะ
<laughs> นี่มันขึ้นมาแล้วนี่
เออ
ขึ้นขอบมาแล้วนี่
ฝนตกอีกทีก็เรียบร้อยแล้ว
แต่คิดว่าตอนแรกมันน่าจะเยอะกว่านี้เหมือนตอนนี้มันกำลังลงลงหรือเปล่าเพราะมันเป็นช่วงแบบฝนไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะ
แต่เขาคงระบายไม่ให้มันล้นแหละ
อืมถ้าล้นอีกก็จะขึ้นมาบนนี้แล้วนะเนี่ย น้ำเยอะมาก โอ้อย่าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวตกลงไปรองเท้าเปียกไม่รู้นะ รองเท้าเปียกไม่เท่าไหร่ตัวจะเปียกด้วย นี่รองเท้านี่ใส่มาพร้อมเปียกเหรอเนี่ย โหยอากาศดีแดดก็ไม่จัดเท่าไหร่ เย็นๆน่าจะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกได้ไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศา แต่ถ้าเราเข้าไปในอุทยานมันอาจจะเย็นกว่านี้อีกหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูต่อตรงนู้นกันข้างบนว่า เป็นยังไง ไป
ไอ้ที่ช้างตกตายจะไปเขื่อนขุนด่านไปนครนายกไม่แบ่งซี่กันเลย
อืม
เขื่อนขุนด่านจะไปน้ำตกเอง
แต่คืออันนี้มันก็ไม่ล้นเขาก็ให้มันสุดแค่นี้แหละค่ะ
ครับ เพราะไม่มีน้ำแล้วครับตัวนี้ ไม่มีน้ำลงแล้ว
อ๋อ มันหมดแล้วนะ
สนิทแล้วมันหมดแล้ว เราจะไม่น้ำน้ำลงอยู่สามแสนไหวเราปล่อยไปล้านหนึ่งเนี่ยมันก็ลงมาเลยใช่ไหมครับ
ไปดูกันไป น้ำ อ๋อ พี่เขาบอกว่าเขาปล่อยน้ำลงไปเรื่อยๆ
เราเราปล่อยไปล้านหนึ่ง
มันก็เลยไม่ล้นให้มันสุดอยู่แค่นี้
ไม่หายครับ
เพราะน้ำจากเขาใหญ่มันไม่มีแล้ว
ขึ้นขึ้น ขึ้น ถ้าถ้า
ก็สิ้นเดือนพอดีอะเนาะสิ้นเดือนตุลา
ถ้าต้น ถ้าต้นถึงตุลาพอดูแล้ว
หมดน้ำพอดี
ไหลกันเป็นเดือนแล้วนะครับ ไหลเป็นเดือนเลยนะ
โอ้ไหลกันเป็นเดือน
โอ้ปลานี่ปลาออกไปนี่ไม่ใช่ไม่ร้านจะกินปลากันเลย
อืม
ปลาเปิดเปิดปลาอะไรสารพัดปลานะครับ
ค่ะ
สนุกสนานเลย
แล้วตกปลาเขื่อนเนอะจับปลาเขื่อน
จะมึงไหลไปโอ้ บ้านผมหมาไอ้พวกไอ้พวกหมาคนคนคนอะไรคนในจังหวัดนนทบุรีไอ้ไอ้เจ้าของหมาบอกไอ้หมาไม่กินปลาเลยสายเพื่อ
อืม อ๋อ
นะครับตรงนู้นครับตรงโต๊ะนะครับซ้ายลูกซ้ายซ้าย
พอช่วงนี้มันแบบปลาเยอะๆใช่ไหมคะ
อืมเบื่อบอกให้เห็นปลาแล้วสายหัวเลย
<laughs> หมาหมายังเบื่อปลา
ปลาแก้ว หมา ปลาบึกเลี้ยวปลาอะไรก็หมาสายหัวเลย ไม่ไหวซะแล้วบ๊ายบาย
<laughs> หมายังเบื่อปลา
ครับ
บาปลาเยอะเนาะ ไปดูสิ
ปลาบึกขึ้นตุ้มต่ำๆเลยครับ
ไก่ แล้ววันนี้อากาศดีด้วย แดดก็ไม่แรง พอดีมาจังหวะมันครึ้มๆพอดี นี่พี่เขาบอกปลาขึ้นเต็มเลยอ๋อนี่ไง
เดี๋ยวก็ขึ้นครับไอ้ตัวใหญ่ขึ้นตับ
ปลาเยอะไหนดูปลานู่นเลย
หน้าคุณเย็นเดินมาก็น่านอน
อืมอากาศดี อ๋อ
เพื่อนผมไอ้คนลพบุรีไปหารม้าไปอยู่สระบุรี
นี่อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้ไปดูสิ
เฮ้ย กลับบ้านไปก่อนเถอะ ตั้งของเรา
เป็นยังไง
เออ นี่ก็ผม ผมก็จากบ้านผมครับ
บ้านพัก อ๋อที่นี่ก็มีบ้านพักด้วย
เจ้าแอร์หรือไม่แอร์ครับผมไม่มีไปทั้งบ้านมีแต่ห้องครับผม
นี่เป็นไง มีแอร์มีไม่แอร์ด้วย
แอร์ ทั้งสุบาทผม ดูเนี่ยครอบครัวไม่ลูกอยู่คนละห้องไปเลย
ระวังเหงื่อจะแตกแล้วมันจะร้อนนะลูก
ทั้งสองห้องครับ ในบ้านมีอยู่เป็นสิบคน
นี่ก็สนุก
คุ้มค่าดีกว่าอยู่โรงแรมเยอะแยะ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท ครับ
กลางคืนน่าจะหนาว
โอ้นี่ลมดีเนี่ยหนาวนี่ลมเย็น เขื่อนลำตะคอง นี่ ดูเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำตะคอง
ดูดูต้นไม้ดูดูดอกไม้สี เหลืองไง
ลงไปดูกันเดินลงไปดูสิเป็นไงโอ้ตรงนี้ดีนะตรงนี้ลงได้ก็มีกระไดให้เดิน กิ่งตกไปแล้วไปถึงน้ำเลยทีนี้ แม่ลงไปดูน้ำก่อนนะ ไม่ต้องหรอก
ผักตรงนี้แม่จะตกน้ำเลยไหม
ตก
มันผักเลย
น้ำมันนี่เป็นขอบขี้ตะไคร่ด้วยอ่ะ
เออ
หายไปไหนน้อง
เออ หายไปแล้ว เออ ปลากลัวรัน วอรัน
ไม่ได้หรอกอันนี้ตกน้ำแน่ ตอนนี้ลงไปดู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 วิวดูบรรยากาศ
วอรัน
เขื่อนลำตะคอง
ไปได้แต่แค่มันเสียวเท่านั้นเอง
อ๋อ
ก็ไปดิ
เขื่อนลำ
เออ คือวอรัน
วิวรอบๆ ดีจัง
ไม่ถ่ายติด
นะ
ที่เกินลงไปเนี่ย
ไม่ติดครับไม่ได้ถ่ายทันนั้นเลย ล้นล้มเหรอเอาอีกแล้ว พลาสเตอร์ยังแปะที่หัวเข่าอยู่เลยเอาล้มอีกแล้ว บรรยากาศดี ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อว่าเป็นยังไง ตอนนี้เดินมาถึง สันเขื่อน ลำตะคองต้องปีนใช่ไหมเนี่ย ให้เดินมาทางนี้แต่ไม่มีทางออกปีนข้ามไป เออ โอ้โหว้าวว้าวว้าว นี่ เสียงอะไรอ๋อเสียงน้ำ นี่ไงอู้ย น้ำแรงน้ำแรง น้ำแรงน้ำแรง ไม่มีคนเลยสักหนึ่งคน ก็ไม่มี มีแต่เรา ไปเดินเราไปดูกัน นู่นเราไปดูไกลๆตรงนู้นเห็นไหม ตรงนู้นมันมี ไกลๆวิวเขื่อน โอ้ยฝั่งนี้มี ภูเขา น้ำตรงนี้สวยนู่นดูน้ำตรงนี้ นู่นนู่นนู่น เห็นไหม นี่เขาระบายน่าจะระบายจากข้างนี้ให้มันออกข้างนี้ ระบายน้ำออกหน่อย ไปดูหน้ากัน อันนี้เรามา ถ่ายรูปตรงนี้แหละ เขื่อนลำตะคองนี่ใกล้ๆป้ายเลย ไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดู บ้านพัก ของที่นี่กัน ว่า เป็นยังไง แต่เขาว่ามีห้องแอร์ด้วยมันแค่พันกว่าบาทเอง โอ้ยน้ำแรงตกลงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย หัวหุบลงไปเลย ไม่ว่ายน้ำเก่งก็ขึ้นยากวิวสวย วันนี้บนเขื่อนไปเดี๋ยวเราจะลง ลงจากตรงนี้แหละ ไปดูบ้านพักดีกว่า ไป ท่าแดน ออกจากลำตะคองมาแล้วเขื่อนลำตะคองตอนนี้แม่อยู่ เขาใหญ่เที่ยง นี่ กังหันลม เราอยู่ตรงกังหัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสิ เอ๊ะแต่เราเคยมาทีนึงนะเนี่ยตั้งแต่ตอนเราเด็กๆแวะกินข้าวกันเสร็จจากเขื่อนลำตะคองแล้วก็มาต่อตรงนี้เลย เขาใหญ่เที่ยงอุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ คนเต็มเลย มีคนเยอะอยู่แต่ว่าถ้าแดน นี่เราอยู่ใต้กังหันเลยนะเสามันอยู่ตรงนี้เลย คนก็อยู่ตรงนี้ คนเยอะคนเยอะ เราต้องเดินลงไป มีร้านค้า มีเช่าบริการรถจักรยานยนต์เช่าบริการรถกอล์ฟห้องน้ำมันมีนวดคอบ่าไหล่ด้วยเผื่อเดินเมื่อย ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ไปต่อนู้น ไป ไปดูกัน เด็กๆระวังจะเดินแล้วก็ตกลงไปล่ะ โอ้ยทางเดินโอ๊ย อีลูกขลุกขลักมาก <laughs> ไปดูสิ ไปดูว่าข้างหน้าเป็นไง นี่จะเป็นทางลงแล้ว โอ้มีรถด้วย รถบริการนักท่องเที่ยวโอ้เด็กน้อยน่ารักใช่ไหม ไปดูโอ้คนเยอะเหมือนกันนี่ เขาใหญ่เที่ยงนวลมีกังหันลม ไปไกลโป้น จ้า เมื่อก่อนอะไรนะ
เขาเข้ามาทางไหนวะ
หมายถึงว่าเอารถเข้ามาเหรอ ลองเดินไปดูกันไป
ก่อนนะตรงเนี้ยมันโลกตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเราจอดตรงนั้นเราก็เดินเข้ามาตรงนี้หน่อยก็ได้ เออถ้ามาตรงนี้เราก็ไม่ต้องเดินไกลเลยเนาะ
ก่อนเรามาทางนี้
เออนี่ไงเขามีทางให้วิ่งด้วย เขาล้อเขื่อนมาเหรอ นู้นมองเห็นกังหันไกลๆปาม โอ้ยคนเยอะอยู่ ดูสิโหรถเต็มเลยแต่คนไม่รู้เขาเอารถเข้ามาจอดในนี้ได้ไงไง
เออเมื่อก่อนเข้าทางนี้ได้
ใช่
เข้าไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมเออทำไมตอนนี้กลายเป็นว่าเราจอดไกลแล้วเราก็ เดินเข้ามาเอาใช้ระยะเวลาทางเดินก็ไกลอยู่ ดูอะไรกันน่ะ ไม่ได้หรอก
ก๊อปดิฟลงตรงนั้นดีกว่า
แม่เล่นเปล่า อะไร
ป๋าถ้าเท้าแห้งๆจะขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ ได้เหรอถ้าแห้งนะ
ต้องแห้งนะเนี่ยถ้า
แต่มันจะขึ้นยังไงเท้าแห้ง
ต้องค่อยๆจกจกจกขึ้นมาไง
มันตกลงไปมันก็เปียกแล้ว
โอ้ทำไมเขาทำเป็นแบบนี้ถ้าคนหล่นลงไปอันตรายเนอะ คือก็ขึ้นเองไม่ได้ไง
รั้วนี่ก็ใหญ่กว่าคอแล้ว
แบบ เออยืนงี้นะซันยืนหน้ามา อ่ะไปเดินไปดูข้างในกันหนูนี่ชวนกันเดินรอบเนี้ย จะเดินยังไงก่อนไกลขนาดนี้ ไม่น่าจะได้ มันดูไกลไป ไปพาเด็กๆไปดูข้างในกันมีอะไรมั่ง ตรงนี้คือเขายายเที่ยงตอน หนึ่ง เที่ยงครึ่ง โหแต่อากาศดีมากเลยน่าจะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา ได้ได้ไหมเนาะ เออมีจักรยานปั่นหลายคนด้วยนี่เอาไหม ลูกอยากปั่นแน่ๆเลยดูแล้ว
เลเซอร์มาซ้อมกันในซันพาดิ
โหย ไม่ได้ลูกเดี๋ยวตกไปในเขื่อนแล้วลงขึ้นไม่ได้แบบเมื่อกี้เลยนะนี่เขามีบริการจักรยานให้เช่าด้วย เยวเยว เออดีดีนี่ จักรยานอะไรกี่บาทน่ะจำหน่ายตั๋วอะไร
บาทพันเดียวแปดสิบบาทพันคู่
อ๋อสี่สิบบาทเอง ไป ไปเดี๋ยวไปติดต่อดูที่ตั๋วสิจะเอาอะไรกันนะไปดูเนี่ย มาเอาสองพันใช่ไหม เอายังไง ปันเดียวสี่สิบปันคู่แปดสิบ
เอาจะเอาแบบนี้เหรอ เอาแบบนี้นะ
ปันคู่ อ่าได้สองพันคู่หนึ่งเดียวหนึ่ง ไปดูไปดู อันนี้ก็ไปเลือกรถใช่ไหมอ่ะไป ปั่นบนเขาเยเที่ยงเนาะรอบรอบเขื่อน กังหันกังหัน
ปั่นคู่มานั่งได้สาม
ปั่นอะไรนะ
ก็ไปนั่งตรงนี้ไง
เอาเลือกเลือกชอบอันไหนเลือกป่าไปเลือกคันดีๆนะไป อุ้ยป่าเลือก
หยิบมาให้เอง
เฮ้ยเราเลือกได้
ขึ้นเลยค่ะ
ไปเลย ได้ ป้าบอกว่าที่ปั่นมันไม่ได้อันตรายอะไร อ่ะไปดู ไป เดี๋ยวรอลูกก่อนดิได้ลูกไปก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายวิดีโอลูก
แล้วตั๋วล่ะ
เดี๋ยวรอลูกก่อน อ่ะก็นั่ง
ต้องช่วยเขาปั่นนะ
เกอร์มันแค่ขยับเท้าตามนี่แหละ
เอออ่ะไป เอามาเด็กๆอุ้ยแบนไหม ป้า ป้าบอกไม่ได้ดูคนผ่านน้ำมันไม่ไหว ป้านี่ ป้าอย่าทำเหมือนเมียหนัก
ถ้าปั่นช้ามันก็ตาย
อันนี้สวยเลย อันนี้สวยดีอุ้ยทำไมตรงนี้คนเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไหม อ๋อไม่หรอกเขาขายอาหารป่ะรถตามหลังให้เขาไปก่อนไหม
ไม่
ไป ทำไม ไม่ยอมใช่ไหมโอ้มีห้องน้ำตรงนี้เอาไปไปดูไปดูลองดูลองดู สนุกสนุก ลองดูครั้งหนึ่ง เอานา อย่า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 ให้เขาแซง มันบอกบอกอย่าให้เขาแซง อย่าไปยอมพี่รู้เร็ว
ขี่เองไงเอาขี่ไหม
ไม่ ดูลูกเดี๋ยวลูกหายไปเลย
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยใจเย็นพี่ตันยา
ไปเลย
อ้าวไปไปอ้าว ดูเด็ก
ระวังล้มนะ
สนุกใหญ่เลยเด็ก อันนี้เขาปั่นไปถึงตรงนู้นเหรอ โหจักรยานนี่เขาขายดีนะเพราะว่าคนมันก็ไม่เดินไง เพราะว่ามันมันร้อนไงมันก็ไกลด้วยไงเพราะว่าใช้ปั่นจักรยานเอา
เป็นกิโลนะเนี่ย
เมื่อกี้ป๋าบอกว่าจะชวนลูกเดินไงยุ้ยได้ยิน
แต่บอกโอ้
<laughs> ฉันบอกโอ้ลูกฉันมันปั่นไปก็เอาสนุกนั่นน่ะ เอามันเอาเอายังสนุกมันก็เอา อืมดูวิวดูวิว อารมณ์แฟนฉันเลยเนี่ย โอ้ สนุก
ที่ห้ากันสิกาบ้าน
ถือไม้เซลฟี่ไป โอ้ยข้ามหัวไม่ดูรถเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรถชน อ๋อนี่ตรงนี้เขามีไหว้พระ
ไปเปล่า
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ค่ะมันหยุดไม่ได้ละ ถ้าหยุดมันจะต้องเริ่มใหม่เดี๋ยวเขาไปหยุดขากลับแล้วกันหรือว่าเขาปั่นเป็นวงกลม แต่เขาปั่นเป็นวงกลมเหรอ
นี่ถนนไม่สวยนะถนนนะ เป็นทางด่วนอ่ะ
อ๋อ ดูนู่นก่อนดูนู่นดูนู่นดูนู่นดูว่า ก็ก็บอกใจเย็นๆใจเย็นๆก็เหมือนกลัว นี่ดูถนนซะก่อน ถนนข้างล่าง ถนนริมน้ำ หลังจาก นี่ ไปปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆแถมจักรยานก็พัง นี่ป๋า เรามารอลูกกัน อันนี้บนกังหัน กังหันลม
ที่บ้านมีที่ตะไคร้บอกให้เอามา
เห็นไหมเขายายเที่ยงมีร้านขายของเล็กๆใครขึ้นมาก็มาอุดหนุนได้นะนี่ ก็มีของขายเยอะอยู่เป็นเหมือน อาหารกระจุกกระจิกน้ำของฝากก็มี มาดูกันได้นี่ขนมก็มีมะม่วงผลไม้ เผื่อคนอยากกินอะไรแต่มีคนเยอะ มีรถรับส่งเป็นรถ เหมือนกระบะ มีหลังคาโอ้ดี ลูกชิ้นขนม แล้วก็มาสู่ตรงจักรยานให้เช่า ไป ตอนนี้เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลงจากเขาเยเที่ยง แล้วไปต่อกันไป เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างล่าง ทะแดน เรามาจากตรงนั้นตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนี่นี่นี่อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติหนองผักชี เป็นจุดแรกที่เราแวะอันนี้เราเข้ามาในเขาใหญ่แล้วแต่อากาศดีนะ รู้สึกมันจะเย็นเย็นชอบกล วันนี้ อากาศดีอากาศดีอยู่ อากาศดีอยู่ เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กก็สนุกอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าพอดีรถเขามาจอดกันเยอะไง เราก็เข้าไปดูว่า ข้างในมันมีอะไรเอ๊ะแต่เหมือนเราจะเคยเข้าไปแล้วทีหนึ่งนะเป็นเหมือนหอ เอาไม่ใช่หรือเปล่า ลองไปดูคนเยอะด้วย มีคนเดินเข้าเดินออกเยอะ ลองไปดูเราเห็นคนเยอะเราก็แวะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แต่ในนี้มีคนออกมาจากในนี้เยอะอยู่นะแม่ว่า ดู นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้กัน เป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติหนองผักชี ไปไปดูกัน
หันเปล่า
ดู ดูทางเดินลง หนองผักชี ปาดโถ ดูดูโอ้ยทำไมดินมันดูเละๆอ่ะ ดูจิ อ๋อนี่ไงมันมาทะลุกันแล้ว มัน มันเป็นทางเดียวกันมันเป็นทางเดียวกัน มา นี่ไง มันเป็นทางเดียวกัน เป็นทางเดียวกันไปดูข้างในดูทาง ไหนป่านี่เขาเดินไปถึงไหนมันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ เดินไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอหรือว่าไง
ก็
เราเคยมาปะ
ไอ้นี่ไง
มันไม่ใช่หอส่องสัตว์นะตรงเนี้ย
ใช่ ที่เป็นหอไง
ถ้าหอส่องสัตว์มันมองมามันเห็นหอแล้วนะ
ไม่เห็น ต้องเดินอีกนู่นตรงวนนู่นเลย
เหรอ โอ้โอเคโอเค เหมือนเราเคยมาแต่ว่ามันไกลมันมันมองมาเห็นไงนี่มันดูไกลใกล้ไกลไงไม่รู้ นึกว่าจะเดินไปเรื่อยๆ
เดินก็ น่าจะพอสมควรอยู่
มาถึงก็เดินเลยนะเนี่ย
อันนี้มันโล่งมันไม่ร้อนไง
ดีนะที่ว่ามันมีลมเย็นใช่ไหม ก็พอเดินได้ก็พอเดินได้อ่ะลองดู ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นไง อ่ะเดินมาประมาณ เกือบกิโล มาถึงแล้วนี่ อันนี้มันเป็นเหมือนหอส่องสัตว์ ใช่ไหมป๋ามันเป็นหอส่องสัตว์ใช่ไหม แต่เขาทำใหม่นะทาสีเคยมาทีนึงตอนนั้นมันเก่าผุพังมาก เคยขึ้นขึ้นไปตั้งแต่ตอนโอ้โหก็ก็ย่ำลงไปมันเละ ได้ไหม <laughs> มันดีใช่ไหมเหยียบไปมันนิ่มเท้าใช่ไหม อ่ะชอบก็เหยียบไปลูกย่ำไป นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไง <laughs> กับผม นี่ ถึงแล้ว หอส่องสัตว์ ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ไปขึ้นข้างบนกัน ดูที่วิวข้างบนเป็นไง นี่ข้างบน พอเราขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้
แบบนี้
อ่านี่ไงเป็นแบบนี้ไงแต่มันก็กว้างๆอยู่นะแต่เขาก็มีกระจกรอบด้านไงเหมือนแบบว่าเราส่องด้านไหนก็ได้เราก็จะเห็น
ไม่เห็นมีกระจก
ป๊า มีนักท่องเที่ยวพาชาวต่างชาติมาด้วย
เที่ยวผ่านชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติมีไม้ค้ำด้วย ดีเหมือนแบบเดินไกลๆอะไรเงี้ย
ก็เดินไกลนะ
โอ้ยคนกำลังมาเยอะหลายคนสองสามคน
มีแต่ฝรั่งนะ
อืมแค่สองสามคนเราดูวิวรอบๆ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีน้ำ นี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีมีโป่งด้วยนู่นมีโป่งไกลๆ ที่เขามาส่องกันอาจจะเห็นสัตว์อยู่ตรงนี้ตอนกลางคืน นี่ไกลๆไกลๆโอเค เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้ลงแล้วเดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อไปอ่ะ แดน เรามาถึง ศูนย์บริการอ่า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดินลงมาจากหอส่องสัตว์ก็ร้อนมากเดี๋ยวเราเอาสมุด ของเรา เล่ม นี้ ไปให้เจ้าหน้าที่เขาแต้มให้ ขออนุญาตครับ โอเคขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่เขาให้แต้มเองอ่ะ ไหนลองสิมาลองดูนะ เมื่อกี้เราว่าอะไรของเราหน้าอะไรนะ สี่สิบสามใช่ไหม เมื่อกี้เราแอบมองมา เดี๋ยวหาก่อนนี่ หน้านี้เป็นของเรา หน้าสี่สิบสาม มาเราจะแต้มอันไหนดีอันนี้ใช่ไหม ซ้อมซ้อมแป้งใช่จริงๆด้วย แต้มตรงนี้เลยนะตรงนี้ ตาแรง โอ้เจ๋งอ่ะนี่ ทำเองนะช่วยเหลือตัวเองบริการตัวเอง ไปไปดูข้างในต่อ นี่ ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ร้านขายของฝาก เด็กๆชอบ ซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งแต่ชอบเดิน ลมเย็นเด็กๆชอบป๋าก็ชอบดูเสื้อพี่ซันสนุกเลยเยย ดูซิมีอะไรขายมั่งแต่ส่วนมากเขาจะเน้นไปทางเสื้อนะจ๊ะ เสื้อเยอะเสื้อเยอะ ไป นี่ดู ครับ เป็นแค่ อ๋อเลือกเสื้อกันละ วันนี้ เราน่าจะมีไฮไลท์กันอยู่แค่นี้นะตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย เราก็เที่ยวกัน เหนื่อยเลยจนตอนนี้ก็ สามโมงครึ่ง ยังไง คลิปหน้า ถ้าแม่ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวแม่จะอัดคลิป แล้วก็มาลงให้เพื่อนๆดูกัน แต่วันนี้เราน่าจะสุดแค่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันตอนเย็นแล้ว ก็ ลาไปเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าใครได้ดูของแม่ก็ฝากกดติดตามให้แม่ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเผื่อคราวหน้าไปเที่ยว อ่า จะได้รู้ก่อน ขอบคุณนะเย้ บ๊ายบาย <laughs>